สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2568 เป็นวันครบรอบ 44 ปีแห่งการสถาปนาคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Kasetsart วันนี้ผมได้แสดงความยินดีกับอาจารย์จะเป็นจำนวนมาก ที่ได้ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ และได้มีผลงานตีพิมพ์ ในระดับนานาชาติ และระดับชาติ และผมยังได้แสดงความยินดีกับบุคลากรสายสนับสนุนที่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นชำนาญการและชำนาญการพิเศษ ในปี 2569 คณะมนุษยศาสตร์จะครบรอบ 45 ปี ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในปีหน้า ในปีหน้านี้คณะมนุษยศาสตร์จะมีการสร้างตึกใหม่ แทนตึกมนุษยศาสตร์ 3 การสร้างตึกนี้จะเป็นการตอบโจทย์เรื่องห้องเรียนของคณะมนุษยศาสตร์ ในปีนี้คณะมนุษยศาสตร์รับนิสิตจำนวน 981 คน ซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งคณะมาในรอบ 44 ปี จะเห็นได้ว่าคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัย Kasetsart ได้รับความนิยมจากนักเรียนนักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนในคณะของเราในหลากหลายสาขาวิชา เราได้เปิดสาขาวิชาเอกภาษาสเปนเป็นครั้งแรก ในปีหน้าภาควิชาภาษาศาสตร์ จะเปิดหลักสูตรปริญญาตรี สาขาภาษาศาสตร์ประยุกต์อีกหนึ่งสาขา ซึ่งจะทำให้จำนวนนิสิตของคณะมนุษยศาสตร์ทะลุ 1,000 คนเป็นครั้งแรก ดังนั้นการก่อสร้างตึกใหม่จะเป็นการตอบโจทย์ และเป็นการบรรเทาปัญหาเรื่องห้องเรียนในอนาคตที่จะเกิดขึ้น
และหัวใจแห่งพุทธศาสนา ที่เป็นหัวใจคำสอนของพระพุทธเจ้า มหาวิทยาลัยนี้ตึกหลังนี้ถ้าฐานไม่แข็งแรงมันก็ไม่มั่นคงไม่ถาวรแต่เมื่อฐานแข็งแรงนะ ตึกหลังนี้ก็มั่นคงถาวรจะตั้งกี่ชั้นก็ได้จะมีคนขึ้นไปอยู่เท่าไหร่ก็ได้เพราะฐานของตึกทำด้วยความแข็งแรง
ในปีหน้า 2569 ซึ่งจะเป็นการครบรอบ 45 ปีของคณะมนุษยศาสตร์ ผมขอขอบคุณบุคลากรของคณะมนุษยศาสตร์ ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาที่ช่วยงานคณะตอบโจทย์ของคณบดี กับผมคนเดียวไม่สามารถที่จะทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้ หากปราศจากความช่วยเหลือของคณาจารย์และบุคลากรของคณะมนุษยศาสตร์ ตลอด 4 ปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการบริหารงานที่ประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนี้ผมขอยกให้กับคณาจารย์และบุคลากรทุกคนที่มีส่วนผลักดันให้กับคณะมนุษยศาสตร์ก้าวไปสู่ความสำเร็จในระดับสากลและระดับนานาชาติครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ และปีหน้าฟ้าใหม่เรามาเจอกันอีกครั้งในการเฉลิมฉลอง 45 ปีของคณะมนุษยศาสตร์ในปี 2569 ครับ สวัสดีครับ